สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ โอโบเมียนไหม <laughs> ฮานอยนะคะ ฮานอย โอ้ย หลายแนวทางเอสก็หลงนะคะ หลงลืมแนวทางบ้างนะคะ ทุกคนเอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แต่ว่าแนวทางนะคะ แนวทางเออฮานอยนี่จะมีของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ ใครชอบของแอดจัดของแอดนะคะ ใครชอบของหลานจัดของหลานนะคะ จะแยกคลิปให้ชัดเจนนะคะ ที่แยกคลิปเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี เอ่อไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นเพราะว่าแอดเคยรวมคลิปกันแล้วนะคะ เอฟ ซี หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอเป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ แตกสามตัวเลขธูปนะคะโอ้ยเลขธูปช่วงนี้มาแรงนะคะแอดก็แปลงเอานะคะ อันหลอดตายเพราะเลขธูปนี่แหละหลายครั้งหลายคานะคะ ทุกคนเนาะอ่ะลองดูเด้อใครชอบเออเลขธูปก็ไปเลขธูปใครชอบแนวทางสูตรก็ไปแนวทางสูตรนะคะ ช่องนี้นะคะมีทั้งเออเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เพิ่งเจ้าที่เจ้าทางนะคะ พึ่งพึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ สูตรก็ดีนะคะ เดือดร้อนกันหมดนะ เจ้าที่เจ้าทางว่าเทวดาว่าบ่ได้พักได้ผ่อนเลยอ้าวจักหน่อยก็ว่าวันพระอีกแล้วจักหน่อยก็ว่าวันอันขอหวยอันลาวพัฒนาอีกแล้วว่าซั่น <laughs> เจ้าที่ว่า เจ้าที่ว่าไอ้ที่ให้มานี่ก็เก่งเอาเหมือนกันว่าซั่นบ่แม่นเจ้าที่สิว่าแนวนี้บ่คะโอ้ยไอ้ที่ให้ให้นี่ในเลขธูปนี่ก็เก่งเอาเหมือนกันแล้วล่ะสิว่าซะแล้วเนาะโอ้ยคือแต่สิอยากหัวแท้นะแล้วคือสิอยากหัวม่วนเฮาเนาะเอาถ้าสมมุติว่ามีจริงนะคะ ทุกคนอันนี้แบบพูดฮาๆนะคะ โอ้ยอย่าคิดเป็นจริงเป็นจังเด้อ <laughs> เอาพูดเอาฮาเด้ค่ะเอาแล้วคือสิว่ากูก็คำนวณบ่ทันแล้วสิว่าจังซี่เนาะโอ้ยแต่อยากหัวเด้เนี่ยจะขอหยังเถาะขอคุมื้อว่าซั่นแล้วสิว่าโอ้ก็แต่อยากหัวอีหลีมันก็หลายมื้อโพดจันทร์พุธศุกร์เมื่อก่อนนี่มีสองวันใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เพิ่มมาเป็นสามวันนะคะ ดีนะคะ เหมือนเหมือนไอ้นั่นที่เขาแบบว่าไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ ไอ้ไอ้ไอ้อีไรนะที่แบบว่าเมื่อก่อนเหมือนเขาแบบว่าจะมีวันพฤหัสด้วย แต่ว่าพวกเราไม่ได้สนใจอะนักนักสัตว์อะไรสักอย่างนี่แหละลาวพัฒนานักสัตว์นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้สนใจมีกบมีเขียดมีปีมะโรงอะไรนี่แหละ โอ้ยแต่อย่าหัวนะ อ่ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเข้าอะไรบ้าง ปังปังปุริเยค่ะ และเจาะเข้านะคะเจ็ดแปดนะคะ กาชาดนะคะ พัฒนานะคะโบยเก่าหนึ่งโบเบโบเบมาตั้งแต่ก่อนพวกเลยนะคะ ดีใจด้วยเด้อท่านที่ไปนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เข้าสามัคคีนะคะ เข้านอยกิจนะคะพิเศษแตกสามตัวเลขทูบนะคะ เย วายแต่อะไรก็ไม่คักใจนะคะ เท่าเออแตกไอ้นี่นะคะ แตกตัววิ่งลูดค่ะ ทุกคนแตกตัววิ่งลูดนะคะเจ็ดนอยเลยนะคะ ทุกคนโอ้ครั้งแรกในรอบปีหรือเปล่านะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เราแตกกันครั้งหนึ่งหรือเปล่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่สองก็ได้นะคะถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ คือแบบว่าเข้าทั้งเจ็ดนอยเลยนะคะ เว้าหลายๆน้ำลายเมดค่ะ นี่นะคะ ทุกคนฮานอยวันหยุดเนาะน่าจะวนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะน่าจะวนอยู่แถวๆนี้เนาะก็ออกอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ มันออกอยู่ตัวเดิมๆเนาะทุกคนเนาะแต่เราก็ไม่ถูกสักทีว่าสัน เอฟ ซี ว่ามันวนอยู่แถวนี้แหละค่ะยิ่งวันหยุดยิ่งไปยากนะคะแต่แอดว่าวันอะไรก็ไม่ไม่ไม่โหดเท่าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่อันตรายนะ วันจันทร์นี่ระวังเลยนะคะ วันจันทร์แถมเป็นวันพระวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนี่ใครไหวไปเลยนะคะ เดี๋ยวแอดดูต้นทางให้นะคะ <laughs> คอยบ่ไปน้ำเด้อวันจันทร์บ่ไปบ่ไปเลยค่ะ วันจันทร์เดี๋ยวดูต้นทางให้ เอฟ ซี นะคะวายเป็นตาญาติวันพระด้วยนะคะ วันพระด้วยแถมเป็นอันวันจันทร์ด้วยนะคะ คิดทางเอ่อตัวเลขนะคะน่ากลัว เอามาดูกันเลยนะคะฮานอยรวมนะคะ ซึ่งเป็นวันโกนนะคะ วันโกนแล้วนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์วันโกนวันจันทร์วันวันวันพระใหญ่นะคะ เด่นนะคะสี่ห้าหกนะคะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกหกหกเจ็ดหกแปดกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ จับเบิ้ลได้นะคะแอดจับเบิ้ลได้เนาะอันนี้คือตามสูตรนะคะ พวกนี้ตามใจฉันนะคะแอดก็หาจับเอาแถวนี้แหละค่ะสี่หกสี่ห้าได้จับไม่เอาบไดจับซ้ำเอาไผมากระจับเอาเด้อค่ะ เจ็ดแปดนะคะ ก็จับเอามาจากตัวนี้แหละค่ะแถวแถวมันน่าจะออกตัวเดิมนะคะ ถ้าเราไม่ผิดนะคะฮานอยปกตินะคะ ติดเลขตัวเดิมไว้นะคะ ถ้าแอดเดาไม่ผิดมันน่าจะออกเจ็ดแปดตัวเดิมนะคะ อันนี้เดาเอานะคะ เดาก็เดาสูตรก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าสูตรก็ตามนี้นะคะเก้าคู่เก้าชุดนะคะ ทุกคนสี่ห้าหกนะคะเจ็ดแปดนี่แอดก็เดานะคะ อันนี้ก็เดาเอาก็หาจับเอาเพิ่มเอานะคะ สี่หกเก้าแปดนะคะห้าเจ็ดศูนย์นะคะสี่ห้าหกสี่ห้าแปดสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดแปดนะคะหกห้าหกหกห้าแปดนะคะหกเจ็ดหกหกห้าหกเจ็ดแปดนะคะกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ เลขทูบนะคะนี่เลขทูบนะคะ แตกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวทูบนะคะ นี่ก็เป็นตัวแปลงก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะคะงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เอาโบราณเพิ่นว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันได้จ้ะ อาวันโกนนะคะ กันเบิ้ลกันหามไว้เลยหลักร้อยนะคะหกเจ็ดแปดนะคะ หลักร้อยหกเจ็ดแปดเลยค่ะทุกคนอ่านอยกิจนะคะ ให้ไปที่หกเจ็ดนอยพิเศษให้ไปที่เจ็ดแปดนอยปกติให้ไปที่หกสี่นอย วี ไอ พี ให้ไปที่ห้าหกนะคะ นอยกาชาดให้ไปที่ศูนย์สามนะคะนอยสามัคคีให้ไปที่หกเจ็ดนอยพัฒนาให้ไปที่ห้าหกห้าหกคือหลายแถ ให้ไปที่ห้าหกนะคะ แล้วตัวเลขมันจะมากับเราไหมเราต้องรอลุ้นละค่ะ ต้องรอลุ้นดูนะคะ ทุกคนไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนจะมาตัวไหนนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะชอบแนวทางของใครก็จัดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มีของแอดของหลานโอ้ยวาสิไลสดกับบริไลสดค่ะแต่นอนว่าบรรยากาศดีด้วยค่ะ วันหยุดนี้นะคะ ฝนตรงฝนตกเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เดี๋ยวพักเดี๋ยวผ่อนกันเนี่ยบอค่ะ ท่านที่รอแนวทางลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวสรุปให้นะคะแอดสรุปให้เย็นวันอาทิตย์นะคะ เย็นอันวันอาทิตย์นี้เราจะลงชุดสรุปให้นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี จะได้มีเวลาเก็งนะคะแอดจะลงเอ่อไม่เกินหกโมงครึ่งนะคะ ไม่เกินหกโมงครึ่งนะคะ ช้าสุดก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำไว้เลยนะคะทำไว้แล้วนะคะ ก็เริ่มทยอยทำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเหลือเหลือทำคลิปทำไอ้นี่ให้ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวทยอยลงให้เลยนะคะ ทุกคนไม่เกินหกโมงเย็นนะคะหกโมงเอ่อหกโมงครึ่ง <laughs> สิเย็นไลฟ์กับบ่ได้ สิอันนี้ไลฟ์กับบ่ได้เด้อค่ะบ่ได้มันต้องมีเอ่อนักขัตฤกษ์ วันที่ยี่สิบหกนะคะ วันจันทร์นี้ยี่สิบหกเนาะวันพระนะคะ อย่าลืมเด้อวันพระวันพระนะคะ แนวทางก็ทยอยลงนะคะ วันพระวันจันทร์นะคะ โอ้ วันพระนี่ตรงกับสองจันทร์เลยเนาะอาร์ตขึ้นหลดเถอะ แต่เขาหลอกกินเถอะเนาะบาด แต่เขาหลอกกินเถอะเนาะค่ะ อ่ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะแคปไว้เลยนะคะ กำลังนั่งทำหลักร้อยอยู่นี่หลักร้อยลาวพัฒนานะคะ เพื่อนเขาทำกันเสร็จหมดแล้วแอดยังไม่ได้กระตือรือร้นเลยนะคะ ทุกคนข้าแต่นอนอยู่เฮ้ย อ่าช่วงนี้เป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนะคะวัยตะมุตะมิกินขนมอยู่ค่ะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ